เห็นคุณตาล่าสุดนี่ผสมไม่ติดสักที
ไม่ติด
หมดค่าผสมไปเท่าไหร่แล้วครับคุณตา
ไปตัวหนึ่ง สองพันบาทตัวหนึ่งพันห้า
สามพันห้าแล้ว
สามพันห้า
ค่าผสมจะได้วัวหนึ่งตัวแล้วนะ ถูกต้องไหมครับคุณตา
อืม
โอ้ยากนะทั้งนั้นนะ
ใช่
รวยคนขายหัวอาหารรวยคนผสมเนาะ ถูกต้องไหมครับคุณตาอืมลำบากแต่คนเลี้ยงเนาะ
อืม
อืม
ลำบากแต่มันต้องทน
ครับผม
สู้อยู่ เรายังทำได้เราจะมานั่งดู ยอดไม้ก็ ยังว่าเลย
<laughs> ดูยอดไม้ดูกิ่งไม้ก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะ ครับผม ทำตัวให้มีประโยชน์ดีกว่า ไขมันไม่แทรก
ไขมันไม่แทรก
อ๋อ ครับผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้เหมือนวัวชาวบ้านเราเนาะ
อืม
ที่เลี้ยงเอาลูกเอาอะไรก็จะเน้นหญ้าเนาะ
อืม เน้นยา
ครับผม แต่ก็ยังได้กำไร
แต่ยังได้
ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณตาบอกว่ายังได้กำไรก็ถือว่าน่าเลี้ยงนะถ้างั้นนะ
มันก็น่าเลี้ยงอยู่ถ้าลูกตัวเองถ้าลูกซื้อของเขามานี่ก็
เรียบร้อย อ๋อ สมมติค่าอาหารหมดไปสองหมื่นซื้อวัวมาสองหมื่น วิค่าแดงปีครึ่งสองหมื่นไม่คุ้มหรอกคุณตาเนาะใช่ไหมครับ อ๋อ
ที่คุณแล้วแล้วนี่มันลูกของตัวเอง
อ๋อ เรามีลูกวัวเราเลยขุน
เออ
ถ้าไม่มีไม่ขุนเด็ดขาด
เออ
ถ้าไม่มีก็ไม่ขุนเด็ดขาดเนาะ
ไม่คุ้น
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น ตอนนี้คุณตาเหลือวัวแม่พันธุ์ วัวขุนขายหมดแล้ว
คุณขายไปแล้ว
ขุนได้กี่เดือนครับคุณตา
คุณปีกว่าเลย
หนึ่งปี
คุณปีกว่า
ได้เท่าไหร่ที่ขายไปครับคุณตา
นี่ขาย ชุดที่แล้วนี่ก็เขาให้กิโลละร้อย
กิโลละหนึ่งร้อยบาท
อืม
ได้เงินมาเท่าไหร่ครับทั้งนั้น
ได้วัววัวได้หกร้อยกว่ากิโล
หกหมื่น
ก็ได้หกหมื่นกว่า
หนึ่งปีนะ
ปีกว่า
ปีกว่า
อืม
ได้เงินหกหมื่นกว่าบาท
อืม
เลี้ยงเป็นปี ให้กินอะไรบ้างครับตัวนั้น
อืม
อย่างดีเลย
มันจะดีก็ไม่ดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่าทุนมันไม่พอนะ
อ๋อ
กินได้พวก ลำพวก ข้าว
ข้าวโพดสับ
ไม่ข้าวเนี่ยข้าวเราหุงข้าวกินน่ะ ที่เหลือที่อะไรก็เอามาปนกัน
อ๋อ
ปลายเม็ดข้าวอะไรเอามาปนกันหมดเลย
ก็คือลดต้นทุนอย่างเดียวเลย
ฮะ
ลดต้นทุนอย่างเดียวเลย อ๋อ ก็แสดงว่าไม่ได้ขุนอาหารร้อยเปอร์เซ็นต์
มัน ไม่ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่ามีอยู่
อืม
มีให้กินอยู่แต่ว่าไม่ได้เยอะ
แต่ไม่เยอะ
อ๋อ
ถ้ากินเหมือนพวกไอ้หมอทิงนี่เขากินจนเหลือ พวกโพธิ์ซับพวกหัวหานพวกอะไรเขาเอามาลำพวกอะไรเขาเอามาปนกัน มันลอยกินกินทั้งวัน
ครับผม ของคุณตาล่ะครับ
นะ
ของคุณตาเป็นยังไงบ้างครับ
<laughs> คุณตาไอ้กินเป็นเวลา
<laughs> อันนี้คือเอาแค่ว่า save ตัวเองนะ
<laughs>
แต่ว่าขายได้หกหมื่นนี่ คุณตาคิดว่าคุ้มไหม
คุ้มมันก็คุ้มอยู่
ปีกว่านะ
อืม
หมดค่าอาหารไปเท่าไหร่ได้จดไหมครับคุณตา
ผมไม่ได้จดเลย
ถึงไหมสี่หมื่นค่าอาหารที่ให้วัวกินเนี่ย
เท่าไหร่
สี่หมื่นถึงไหมครับ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงบ่
อืมถึงหรอก
อ๋อ
ประมาณสองหมื่นกว่ากว่านี้
ครับผม แต่ว่ามันอยู่ที่ระยะเวลาเนาะเป็นปีครึ่งเนาะคุณตาเนาะ
อืม อืม ถ้าได้ให้มันกินพอเนี่ยมันก็ปีครึ่งมันเนี่ย เจ็ดแปดร้อยกิโลเนี่ย
มันก็จะได้เยอะขึ้นอีกเนาะ
ได้เยอะขึ้น
อ๋อ
แต่เรานี่ให้กินแค่ถ้วยแค่นี้เองวันเวลาถ้วยหนึ่งเวลาถ้วยหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็เราหาพวก เศษข้าวเศษอะไรเอามา
ให้มันกิน
ปนปนกันกิน
ไอ้วัวขุนนี้ก็ห้ามกินหญ้าใช่ไหมครับคุณตา
เขาห้ามกินหญ้า
อ๋อ
เขาให้กินแต่ฟางและพวกลายข้าวพวกอะไรนะ
ครับผมอ๋อ
อืม
แสดงว่าคุณตาก็ไม่เคยเอาหญ้าให้วัวพวกนั้นกินเลย ก็
ไม่เคยกินวัวคุณ
ก็จะกินแค่ฟางกับพวกอาหารที่เราทำขึ้นมาเนาะ
อืม อืม
ครับผม
ถ้ากินก็กินพวกยามะยาอะไรนี่
หญ้าหมัก
อืมยาหมัก
อ๋อ นั้นกินได้แต่ห้ามหญ้าสด
กินได้ ห้ามยาสด
ทำไมเขาถึงห้ามหญ้าสดคุณตา
ห้ามว่าเนื้อมันพวกไอ้ได้บัวกิ้วนี่เนื้อมันไม่ดี
ไขมันไม่แทรก
ไขมันไม่แทรก
อ๋อ ครับผมไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้เหมือนวัวชาวบ้านเราเนาะ
อืม
ที่เลี้ยงเอาลูกเอาอะไรก็จะเน้นหญ้าเนาะ
อืม เน้นยา
ครับผม แต่ก็ยังได้กำไร
แต่ยังได้
ผมว่าถ้าเกิดว่าคุณตาบอกว่ายังได้กำไรก็ถือว่าน่าเลี้ยงนะถ้างั้นนะ
มันก็น่าเลี้ยงอยู่ถ้าลูกตัวเองถ้าลูกซื้อของเขามาเรียบร้อย
เรียบร้อยอ๋อ สมมติค่าอาหารหมดไปสองหมื่นซื้อวัวมาสองหมื่น วุ้ยค่าแรงปีครึ่งสองหมื่นไม่คุ้มหรอกคุณตาเนาะใช่ไหมครับ อ๋อ
<laughs>
คือ
ที่ที่คุณแล้วแล้วนี่มันลูกของตัวเอง
อ๋อ เรามีลูกวัวเราเลยขุน
เออ
ถ้าไม่มีไม่ขุนเด็ดขาด
เออ
ถ้าไม่มีก็ไม่ขุนเด็ดขาดเนาะ
ไม่คุ้น
อ๋อ ผมเข้าใจแล้วทั้งนั้น
<laughs> ตาคุณ
วัวพื้นบ้าน
พื้นบ้านยิงยิงคุณ พอแต่ ลวลวไปมุนคุณ วัวสองตัวเขาให้สามหมื่นโอ้ ทำไมเนาะวัวมันโตกว่านี่
ครับผม
ให้สามหมื่นนี่ ลองดูดิ
ไม่ขาย
ไม่ขาย
วัวพื้นบ้านสองตัวนะ
อืม
คุณตาไม่ขาย
ไม่ขาย
แล้วคุณตาทำไงครับทีนี้
ซื้อหัวอาหารมาหมดประมาณสิบถุง
ครับผม
ประมาณสิบถุงแล้ว ปลายข้าวมาประมาณสอบหนึ่ง ลำหวาน
ครับผม
ประมาณ สองกระสอบ เอามาให้กินประมาณหกเดือน ขายได้หกหมื่นกว่า
อุ้ยสองเท่าเลย วัวกระโดนนะ
<laughs>
มันแน่นมันใหญ่เลยเหรอครับคุณตาหรือว่าไง
มันมันก็ใหญ่เท่าไหร่หรอก <laughs> แต่มันอ้วน
อ้วนมาก
อืม
อ๋อ เพราะวัวพื้นบ้านนะโครงสร้างมันเล็กเนาะ
อืมโครงสร้างมันเล็ก
ครับผมแต่สามารถที่จะขุนได้เงินหกหมื่นบาทเลยนะ
อืม
สองตัว
สองตัว
โอ้โห เมื่อกี่ปีที่แล้วครับคุณตา
ประมาณสี่ห้าปีแล้ว
อ๋อ
ตอนนั้นวัวมันแพง
ครับผม แต่ถ้าตอนนี้ถ้าเอาวัว
โอ้ย
พื้นบ้านมาขุนนะคุ้มไหม
ไม่คุ้ม
เรียบร้อย <laughs> เต็มที่เอาคุณตาตีไปตัวละเท่าไหร่ทุกวันนี้วัวพื้นบ้านเนี่ย
พื้นบ้านที่เขาให้หมื่นกว่าสองตัวนู่น
ไหนคุณตาไอ้พาผมไปดูได้ไหม
นู่น มาได้
ตัวละหมื่นกว่าบาท
ไม่แล้วสองตัวน่ะหมื่นกว่าบาท
ยี่
แน่เขามาให้แล้ว
สองตัวหมื่นกว่าบาท
นั่นแหละ
คุณตาก็เลยไม่ขาย
ไม่ขาย
มันถูกเกินไปนะคุณตา เขาได้บอกไหมว่าทำไมถึงให้ถูกจังเลย
นี่ดิ ก็ว่าเขาว่าวัวมันถูก
ไหนบอกว่าราคาจะขึ้นทำไมมันถูกลงถูกลงล่ะ
นี่ นะ
เขาบอกว่าราคาจะขึ้นนะวัวแล้วทำไมมันถูกลงถูกลงล่ะ
ไม่ลง นี่เนี่ยสองตัวใครหมื่นกว่าบาท
เอา ราคาที่อยากจะขายจริงๆเลยอะเท่าไหร่เผื่อมีคนสนใจ
แต่อยากจะขายจริงๆอะแต่อยากจะขายตัวละหมื่น
ตัวละหมื่น ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวผู้
ทั้งสองตัวเลยวะ
สองตัว
ไอตัวนั้นน่าจะมีอนาคตหน้าตานะ
อ่ะไอ้ตัวนั้นมันฉันเลย
ครับผม อ๋อตัวนี้นะคุณตา
อืม
ตัวละหมื่นกว่าบาทเหมือนกัน
อืม
สองตัวนี้คือในห้อยมาตีให้
หมื่นกว่าบาท
สองตัวหมื่นหนึ่งเนาะ แต่ถ้าคุณตาจะขายก็ตัวละหมื่น
อืม
สักแปดพันเก้าพันได้ไหมครับ
อืมจนยังไม่ได้แล้ว
อ๋อขอตัวละหมื่นแล้วกันเนาะ
ปล่อยให้มันอ้วนก่อน
ครับผมรอให้อ้วนก่อน
ปล่อยให้ราคามันถึงหมื่นก่อน
อ๋อ
ราคาถึงหมื่นเมื่อไรปล่อยมัน
ครับผมแต่ว่ารอให้อ้วนก่อน
รอยอ้วนก่อน
ครับผมไม่ขายตอนนี้ก็ไม่เสียหาย
เออไม่เสียหาย
แต่เขาก็ให้ถูกกันไปเนาะ
ไม่ทุกเกินไป นู่นแม่พันธุ์ไอ้ตัวนู่นเขาให้แปดพันน่ะ
ไหน
ไอ้ตัวที่ยิงใกล้เอ็มเมื่อกี้นี่
ตัวนี้เหรอ
ไม่แล้วตัวตัวตัวขาวสีแดง
โน่ เขาให้ตัวละแปดพัน
เออ
เขามาหลอกคุณตาหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
เขามาหลอกคุณตาหรือเปล่ามันซื้อวัวถูกแท้
ไม่รู้ดิ
มันท้องไหมคุณตา
อืมเขาว่า ขายไปให้แปดพัน
<laughs> พูดเหมือนลิเกเนาะ
แต่ไม่รู้จะขายยังไงนู่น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 
เนี่ยนะ
ไหนไม่นู่นนู่นทางนู่น
อ๋อตัวนู้นนะ
นู่ นไปนู่น
อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวละแปดพันนะผู้ชมครับสองสามวันที่ผ่านมาเลยนะ แปดพันบาท
อืม
อันนี้ท้องไหมคุณตา
ฮะ
ท้องไหม
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ใช่ไหมครับ
สงสัยจะท้องอ่ะวัวเพราะว่าวัวมันปล่อยทุ่ง
อ๋อครับผม
วัวมันปล่อยทุ่งไม่รู้ไอ้ท้องตอนไหนก็ไม่รู้ดิ
อืม
เออ
อาจจะท้องไม่มีพ่อเนาะ
ฮะ
อาจจะท้องไม่มีพ่อเนาะ
ได้ก็ได้แค่หมื่น สี่หมื่นห้าก็พอถ้าขายอยู่ <laughs> มาให้แปดพันไม่รู้จะขายยังไง
อ๋อ หมื่นสี่หมื่นห้านี่พอคุยกันได้เลย
เออพอคุยกันได้
<laughs> เจอตัวละแปดพันไปไม่ถูกเลย
ครับ
วัวก็ไม่ขี้เหร่นะคุณตานะ
ตอนวัวแพงเขาให้สองหมื่นห้าแล้วไม่ขาย
ตัวนี้นะครับคุณตา
อืม
อ๋อ
ปล่อยให้ลูกให้ให้ลูกเขาอยู่ที่ศรีสะเกษนู่น
ครับผม
ลอยไปก็เขาขายให้เขาสองตัวแต่เขาขายไปตัวหนึ่งแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่ง
อ๋อ แปดพันบาท วิกฤตจริงๆวิกฤตจริงๆนะตานะ ทุกวันนี้ยังซื้ออะไรให้วัวกินไหมครับคุณตา
ฮะ
ทุกวันนี้ยังซื้ออะไรให้วัวกินไหม
ซื้อแต่ เกลือกากน้ำตาล
อ๋อ
มาใส่ปากให้มันกินมั่งอะไรมั่ง
ครับผม ลงทุนเยอะไหมครับซื้อของให้วัวกินเนี่ย
มันลงเท่าไหร่แล้ว
พออยู่ได้เนาะ
พออยู่ได้แต่เราทำ เพื่อให้มันอย่าให้มันล้ม แต่เวลาเราลอยไปออกจากคอกไปนี่ ส่วนมากไปล้มไอ้ตอนที่เราออกจากคอก
อ๋อ
เพราะว่าวัวเคยอยู่แต่ในคอกมันไม่เคยเดิน
ครับผม
แล้ววัวมันเดินออกกำลังกายไปไกลๆก็บางทีก็ไปเดินไปไปล้ม
อ๋อครับผม
บางทีก็กลับไม่ถึงคอกมาล้มอยู่ในคอก
แสดงว่าเป็นเยอะเหมือนกันแถวนี้
เป็นเยอะตาไปแล้วสองตัว
อ๋อทำไมถึงว่างั้นคุณตา
ฮะ
ล้มอ่ะ
ล้มเนอะ
อืม
ปีที่แล้วก็ตัวหนึ่งปีก่อนก็ตัวหนึ่ง
ครับผม ขังคอกอย่างเดียวนะเมื่อก่อนนะ
ครั้งข้อหนึ่ง
ครับผมทุกวันนี้เลยเอาออกข้างนอกบ้าง
อืม
ให้มันได้เดินเนาะ
ให้ไม่เดิน
ครับผม ช่วงนี้ไม่คุ้มเลยบอกคุณตา
ไม่คุ้มเลย <laughs> ไม่คุ้ม <laughs> ค่าเกี่ยวหญ้าค่าน้ำมันตัดหญ้า
อืม
ก็ยังไม่ดูดิอยู่ตัวเจ็ดแปดพันน่ะ
ครับผม
แล้วตัดหญ้าวันหนึ่ง หมดเกือบร้อยเลย
ครับ
<laughs> บางทีก็วันหนึ่งสองวันร้อยหนึ่งสองวันร้อยหนึ่ง
อันนี้คือค่าตัดหญ้านะ
อืมค่าตัดหญ้า
ไม่รวมค่าแรงของคุณตานะ
ไม่เรา
ไม่ต้องคิดเลย
ไม่ต้องคิดเลย คิดแต่ค่ากระมันกับตัดหญ้านะ
อืม
เดี๋ยวก็เครื่องเสีย ไปซ่อมร้อยสองร้อย
ใช่ครับคุณตาอ๋อ คือตอนนี้ไม่คุ้มแน่นอน
ไม่คุ้มแน่นอน
แต่ที่เลี้ยงได้ก็คือเรามีวัวอยู่แล้ว
เรามีวัวอยู่แล้ว เราเลี้ยงคอยดูแต่ราคามันขึ้นอย่าง นั้นแหละ
อืม
ถ้าราคามันขึ้นเราก็ปล่อยบ้างอะไรบ้าง
ครับผม เลี้ยงรอราคา <laughs> คือความหวังอยู่ที่ราคาอย่างเดียวเลยตอนนี้
อืมความเป็นอยู่ราคาอย่างเดียว
อ๋อ คือถ้าเอาง่ายๆคือยังไงก็ขาดทุน
อืมทำยังไงก็ขาดทุนมันมีรายทุนคืน
ครับผม
เหมือนเหมือนที่ทำนาเนี่ย
ทำไมครับคุณตา
ทำนาส่วนมากมีแต่ขาดทุนเนี่ย
อ๋อ
ถ้าไปเจอไอ้หน้าดอนหน่อย
ไม่มีน้ำเลย
มันค่อยมีน้ำมันค่อยมีนี่ต้นข้าวอยู่
เรียบร้อยเลยนะคุณตาเนาะโอ
เรียบร้อย
้เพราะผมเจอเพื่อนผมนะช่วงนี้เขาสูบน้ำใส่นานะเพราะนาดอนไม่มีน้ำเลยครับคุณตา
อืมนั่นแหละ
ข้าวมันจะไม่ออกรวงไง
นั่นแหละ
อ๋อ ทุกวันนี้เสี่ยงหมดเนาะเลี้ยงวัวทำนาเสี่ยงหมดอืม
ทำทำอะไรเสี่ยงเสี่ยงทั้งหมดอะ
ครับผม
ทำนาเหมือนแต่ก่อนเราทำนาเราแต่ก่อนทำนาคอยฝนคอยฝนตกมาเราทำเราทำก่อนฝนมา มันคอยฝนเมื่อไรฝนจะตกเมื่อไรเราจะทำก่อนแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าทำก่อนบางทีก็ยากขึ้นอะไรขึ้น ราคาปุ๋ยก็แพงขึ้น
ครับผม
ดูเลย
ยากเนาะยากเนาะชีวิตเกษตรกรนี่ยากจริงเนาะ
ยาก ยากจริงๆ
แล้วทำไมยังสู้อยู่ทุกวันนี้ครับคุณตา
ก็ไม่มีอาชีพจะไปนะไม่มีทางจะไปนะ
อืม ครับผม
เราอาชีพเคยทำอย่างนี้เราก็สู้ที่นี้เราไปทำอย่างอื่นก็ไปไม่เป็นน่ะ
ครับผมอ๋อเราเคยเลี้ยงอยู่แล้ว
อืม
มันก็พอทำได้
อืมพอทำได้
ครับผมเคยทำนาอยู่แล้วก็พอทำได้แต่ถ้าจะไปทำอย่างอื่นทำไม่ได้
อืมพอทำได้ ก็ทำไม่ได้
ครับผม
ก็ก็ทำได้เลยเช่นพวกทำก่อสร้างทำอะไรก็ทำได้อยู่
อืม ครับผม เห็นคุณตาล่าสุดนี่ผสมไม่ติดสักที
ไม่ติด
หมดค่าผสมไปเท่าไหร่แล้วครับคุณตา
ไปตัวหนึ่ง สองพันบาทตัวหนึ่งพันห้า
สามพันห้าแล้ว
สามพันห้า
ค่าผสมจะได้วัวหนึ่งตัวแล้วนะ ถูกต้องไหมครับคุณตา
อืม
โอ้ยากนะทั้งนั้นนะ
อยาก
รวยคนขายหัวอาหารรวยคนผสมเนาะถูกต้องไหมครับคุณตาอืมลำบากแต่คนเลี้ยงเนาะ
อืม
อืม
ลำบากแต่มันต้องทน
ครับผม
สู้อยู่ เรายังทำได้เราจะมานั่งดู ยอดไม้ก็ ยังว่าเลย
<laughs> ดูยอดไม้ดูกิ่งไม้ก็ไม่เกิดประโยชน์เนาะครับผมทำตัวให้มีประโยชน์ดีกว่าคุณตาอายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
เจ็ดสิบสี่
อ๋อ